สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีปลูกมันนะครับให้ได้นะครับ10ตันต่อไร่นะครับเฮ็ดจังใดนะครับพี่น้องเฮ็ดจังใดนะครับอันดับแรกนะครับ พี่น้อง เตรียมนะครับเตรียมปุ๋ยระเบิดหน้าดินนะครับการเตรียมปุ๋ยระเบิดหน้าดินนี่จะเป็นปุ๋ยแบบใดนะครับผม สัดส่วนใหญ่นะครับผมจะแนะนำเป็นหนึ่งปุ๋ยขี้ไก่นะครับ สองนะครับเป็นปุ๋ยขี้งัวขี้หมูนะครับ ขี้งัวขี้หมู หรือนะครับหรือ กากอ้อยนะครับ หรือกากอ้อยนะครับชานอ้อยที่เพิ่นบดละเอียดนะครับที่เพิ่น กองไว้อยู่โรงน้ำตาลนะครับผม หรือว่าพวกแกบเผานะครับแกบดิบนะครับเอามาหว่านนะครับเพื่อไถ กบระเบิดนาดินเฮ็ดให้นาดินเฮาหลวมนะครับผมเฮ็ดให้นาดินเฮาหลวม นี่คือการระเบิดนาดินก่อนอันดับแรกนะครับอันดับแรกเฮ็ดให้นาดินเฮาหลวมนะครับเวลาปลูก มันนะครับ เวลาหัวมันออกนะครับมันจะขยายตัวได้ดีนะครับนานี่นาดินเฮาบ่แข็งนะครับผม สองเรียกสายพันธุ์นะครับ ถ้าเป็นดินล้วนทรายนะครับผมจะเรียกเป็นสายพันธุ์81นะครับสายพันธุ์นี่ก็สำคัญครับพี่น้องสายพันธุ์นี่ก็สำคัญ 2เป็นสายพันธุ์81นะครับที่ผมเรียกมานี่ก็คือบอกง่ายๆว่าเพิ่นขยาย ออกหัวเร็วคือกันนะครับสายพันธุ์81นี่ออกหัวเร็วนะครับหัวใหญ่นะครับหัวยาวดี นะครับ เรียกมานะครับ 3ก่อนจะปลูกนะครับตัดแล้วนะครับให้แซ่ท่อนมันนะครับให้แซ่ท่อนมันด้วยน้ำยาเร่งราก นะครับด้วยน้ำยาเร่งราก ผสม ปุ๋ยเกต2555นะครับน้ำ200ลิตรนะครับ น้ำ200ลิตรนะครับ ให้ผสม ปุ๋ยเกต2555นี่ ปุ๋ยเกต2555นี่ ประมาณ จัก2ขีดนะครับ2ถึง3ขีดนะครับ2ถึง3ขีด บ่ถึงครึ่งโลนะครับบ่ถึงครึ่งโลนะครับ ให้แซ่ประมาณจัก2-3ขีดนะครับกะเอานะครับกะเอาจักเครื่องหนึ่งของ ถุงนะครับ ถุงหนึ่งบางเทียก็เฮ็ดเป็น1กิโลบางเทียก็เพิ่นก็เฮ็ดเป็นครึ่งกิโลนะครับเอาเครื่องหนึ่งนะครับของถุงนะครับของเครื่องกิโลนะครับผมประมาณ2ถึง3ขีดนะครับ ผสมใส่ น้ำ200ลิตรก่อนจะมา แส่ท่อนมันนะครับให้แส่ทุกครั้งนะครับผสมกับน้ำยาเร่งรากนะครับ2ตัวนี้นะครับจะเฮ็ดให้มันเนี่ยเกิดดีนะครับ เพราะว่าน้ำปุ๋ยที่เพิ่นดูดเข้าไปในท่อนมันเนี่ยนะครับ จะเร่งการเจริญเติบโตเป็นอีกเท่าโตนะครับเฮ็ดให้หัวมันนี่ เฮ็ดให้ท่อนมันนี่ เกิดแตกยอดดี นะครับ และก็ให้อบไว้จัก1ถึง2คืนนะครับให้เพิ่นแตกตาออกมานะครับ เพิ่นจะงอกเร็วนะครับเพิ่นจะงอกเร็วแท่งยอดได้เร็วขึ้นนะครับ บัดที่นี่นะครับ เทคนิคที่สำคัญหลังจากปลูกไปแล้วนะครับ1สัปดาห์ ให้นำน้ำยาเร่งรากนะครับมาผสมละลายน้ำฉีดตามท่อนมันนะครับฉีดไปเลยนะครับฉีดไปเลยฉีดให้มันโดนนะครับฉีดเป็นฝุ่นละอองให้โดนนะครับ จะเร่งการเจริญเติบโตเร่งให้เพิ่นแตกรากออกได้เร็วขึ้นนะครับตัวนี้ทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดี นะครับ ผู้ใดเฮ็ดสูตรนี้นะครับได้แน่นอนครับไร่ละ10 ตัน นะครับมันเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดีผมจะเอามาแนะนำ มาลงให้พี่น้องมาเว้าสู่พี่น้องฟัง นะครับที่เขามาติดตามที่เขามารับชมในคลิปนะครับผม เรียกสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ต้องเป็น ที่ผมทดสอบเบื้องแล้วเนี่ยสายพันธุ์81นะครับ81นะครับหัวใหญ่ยาวดีนะครับ แล้วนะครับ1 ถึง 2 เดือนนี่ ให้ผสมนะครับ ปุ๋ยเขียวฉีด กับน้ำยาเร่งรากเพื่อเฮ็ดให้นะครับหัวมันนี่ยาวนะครับ เทคนิคการเฮ็ดให้หัวมันยาวนะครับ ก็คือผสมน้ำยาเร่งราก นะครับใส่กับ ปุ๋ยเกต2555นะครับผม ฉีดเลยนะครับ ฉีดตามโคนเหงาคือกันฉีดไปเรื่อยๆนะครับ ทุก10 มื้อทุก7 มื้อทุก15 มื้อแล้วแต่พี่น้องสะดวกนะครับหรือว่าเดือนหนึ่งฉีด2เที่ยเดือนหนึ่งฉีด3เที่ยก็แล้วแต่พี่น้อง นะครับผมเบิ่งเอาฉีดไปจนครบ เกินอายุ2 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับตัวนี้ก็จะเร่งการเจริญเติบโตดีแล้วก็เฮ็ดให้รากยาวนะครับจะกลายเป็นหัวมันก็ยาวนะครับตัวนี้เป็นเทคนิคครับพี่น้องให้นำมาลองเบิ่งทดสอบทดลองเบิ่งนะครับมือใหม่ที่กำลังเริ่มเฮ็ด สวนมันนะครับบ่ว่าจะเป็นมือใหม่บ่ว่าจะเป็นมือเก่าลองทดสอบทดลองเบิ่งนะครับผู้ใดหัวมันที่หัวมันสั้นๆหัวมันบ่ยาวนะครับหัวมันแค่ ลองสูตรนี้เบิ่งผสมปุ๋ย25 5หรือว่าปุ๋ยเขียวนี่แหละนะครับบวกน้ำยาเร่งรากหลังจากเสียบไปแล้ว1 ถึง 2 เดือนให้ฉีดลองเบิ่งนะครับเพื่อกระตุ้นนะครับเฮ็ดให้หัวมันยาวขยายโตได้ดีนะครับกับการระเบิดหนาดินนี่แหละครับ การระเบิดหนาดินเฮ็ดให้หนาดินหลวมนะครับคือผมเบานั่นแหละเฮ็ดให้หนาดินหลวมหัวมันจะ ขยายโตได้ดีได้เร็วขึ้นนะครับเฮ็ดให้หัวมันใหญ่ นะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับสูตรนี้ก็เด็ดคือกันนะครับสูตรนี้ก็เด็ดคือกัน สูตรฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนน้ำระเบิดหัว ตั้งแต่อายุ2 เดือน นะครับตั้งแต่อายุ2 เดือนนะครับของเพชรดำ ฉีดไปจนฮอด4 เดือนครบอายุ4 เดือนปุ๊บนะครับ หัวใหญ่ทอแขน นะครับตัวนี้ทดสอบทดลองมาแล้วนะครับอยากให้พี่น้องนำไปใส่เบิงนำไปปรับใส่เบิงเด้อพี่น้องเด้อให้เปิดใจรับ สิ่งที่ ผมทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดี ให้พี่น้องนำไปทดสอบทดลองเบิงนะครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับผมหาซื้อได้ตามท้องตลาดเป็นสูตรระเบิดหัวมันตั้งแต่อายุ2 เดือนไปหา4 เดือนนะครับหลังจาก 4 เดือนไปแล้วนะครับ หัวมันเริ่มหัวใหญ่แล้วนะครับ ก็จึงเปลี่ยนเป็นการหยอดนะครับการที่หยอดนี่ก็ต้อง เอาปุ๋ย 4600 นะครับมาผสมใส่กันกับ 0060 หยอดตามโคนเงา หยอดตามโคนเงาให้ทั้งดินน้ำบ่แม่นว่าสิให้แต่ทั้งใบการให้ทั้งใบฉีดทั้งใบนี่ก็คือบอกง่ายๆว่า มันสิได้แค่ไม่เกิน15วันคือกันนะครับบ่เกิน15วันนะครับปุ๋ยเฮาก็จะจืดจางไป นะครับผมบ่คือใต้ดินการให้ใต้ดินไปนำก็คือบอกง่ายๆว่าการให้ใต้ดินไปนี่มันสิคอยกินไปเรื่อยๆนะครับของเพิ่นนะครับเฮาก็คอยหยอดไปเรื่อยๆนะครับเดือนครึ่งก็จังหยอดเท่ยนึงนะครับเดือนครึ่งก็จังหยอดอีกเท่ยนึงลักษณะนี้ครับผมบำรุงทั้งดินและก็ทั้งใบไปนำพร้อมๆกัน นะครับผม4600นะครับ ใส่1ส่วน นะครับถ้าอายุ4เดือนแล้วเขาสิระเบิดหัว ว่าง่ายๆว่า46 1กิโลต่อ0060 2กิโลนะครับมันถือช่วงที่เพิ่นต้องระเบิดหัวแล้วอายุ4เดือนหลังจากที่เขาฉีดฮอร์โมนระเบิดหัวไปจนครบ4เดือนแล้วให้เพิ่นได้ต่อเนื่องนะครับพี่น้องให้เพิ่นได้ต่อเนื่องกัน กินได้ต่อเนื่องระเบิดหัวได้ต่อเนื่อง หรือเขาจะมาฉีด สลับกันก็ได้นะครับเอาปุ๋ยเป็นปุ๋ยเกต4600แล้วก็ มาผสมกันกับ0060ฉีดให้ทั้งใบไปพร้อมกันก็ได้นะครับฉีดทั้งใบตามโคนเงานะครับ จะเฮ็ดให้ผลผลิตเราเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็นเทคนิค ในการเฮ็ดให้เฮ็ดจังใดนะครับเราสิได้ผลผลิตสูงๆนะครับ คือจากตามร้านทั่วไป รับซื้ออยู่3.50 บาท ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องไร่หนึ่งตก 20,000 30,000นะครับ ถ้า10ตันนี่ไร่หนึ่งก็ตกไร่ละ30,000ครับพี่น้องเฮ็ดให้มันมีคุณภาพเฮ็ดให้มันได้หลายๆนะครับ เฮ็ดได้จริงๆครับพี่น้อง แต่เฮาเชียดแบบเก่าๆ ก็สิได้แค่ผลผลิตแค่ซ้ำนั่นแหละครับ4ตัน5ตันเต็มที่ครับพี่น้อง แต่เฮาบ่เฮ็ดพลิกแพลงหานะครับวิธีการต่างๆนะครับเฮาก็สิได้ ปีใดก็ได้ไร่เต็มที่ก็บ่เกิน5ตันครับพี่น้อง เฮ็ดให้ไร่ละ5ตันนี่5-6เดือนก็ได้แล้ว นะครับผม5-6เดือนนี่ก็ได้แล้วไร่ละ5ตันนะครับ ซุมื้อนี่เฮาต้องปรับเปลี่ยนนะครับเฮ็ดให้เป็นปีเฮาต้องให้มันได้คุณภาพนะครับเฮาเฮ็ดจำนวนหน่อยแต่ว่าได้ผลผลิตได้หลายนะครับเฮ็ดให้มันมีคุณภาพครับพี่น้องถือไร่ละ10ตันซ้ำมาปลูก อยู่2ไร่ นะครับ ซ้ำมาปลูกอยู่2ไร่บ่ได้ผลผลิตไร่ละ10ตัน นะครับเฮาเฮ็ดอยู่10ไร่ นะครับ ว่ามันเฮ็ดให้อยู่20ไร่พุ่นเด้ นะครับเฮ็ดให้มันมีคุณภาพครับถือไร่ละ10ตันนี่ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องถือไร่ละ10ตันนี่ นะครับ เฮ็ดคือผมเว้าเฮ็ดคือผมบอกครับจังใดก็ได้ผลดี นะครับผม ครับผมผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ